สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะเอ็ดปินเอื้อยเขียวพารวยนะคะวันนี้ก็มาตามต่อแนวทางหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะงวดวันที่สิบสี่นะคะตรงกับวันจันทร์ โค้งสุดท้ายนะคะผู้ชมมาดูกันว่าหวยลาวเซียนใบ้ วิ่งเด่นบนล่างจะได้มาตัวไหนนะคะ ค่ะนะคะเราก็มาดูกันนะคะหวยลาวเซียนใบ้นะคะงวดวันที่สิบสี่ตรงวันกับวันศุกร์นะคะโค้งสุดท้ายมือนี้หวยลาวออกบอลนะคะผู้ชม แต่ว่าออกอยู่ดีนะคะก็เด่นศูนย์นะคะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะคะ ในตารางก็มีศูนย์มีหกมีสองมีหกมีหนึ่ง มีห้านะคะรองห้าห้าหนึ่งและห้าสอง สามตัวนะคะสามตัวบนสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สองสี่ศูนย์หกนะคะ สองตัวบน สองห้าหกศูนย์ และศูนย์ห้า ชุดสี่ตัวนะคะอ่านไปเรื่อยๆก่อนสี่ตัวนะคะก็มีศูนย์ห้าหกหนึ่ง นะคะศูนย์ศูนย์ นะคะแล้วก็หกหนึ่งนะคะล่าง หนึ่งสองหกสอง นะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะของเซียนใบ้ นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ ขัดกล่องเบื้องนอกมาเลขเด่นวิ่งรูดนะคะของเซียนใบ้นะคะงวดวันที่ นั่นแหละวันที่สิบสี่วันศุกร์นะคะโค้งสุดท้ายของเซียนใบ้ตอนแรกว่าจะ บ่ได้ขอแนวทางเพิ่นนะคะผู้ชมเพิ่นสงกรานต์เนาะนะคะ ก็ขอ ให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆกันก็พิจารณาดูด้วยนะคะว่า นะคะของแต่ละเซียนเนาะนะคะ นะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะผู้ชมนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะของเซียนใบ้นะคะ เด่นศูนย์รองหานะคะผู้ชมก็ ชื่นชอบก็ต่างๆเนาะนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะหิ่งๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ